ครับขอบคุณหญ้าใบข้าวนะครับผม จาก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับหม่ามี้เมนะครับผม ตอนนี้เอามาลงที่บ้านยี่สิบหลังนะครับอ่า หลังจากที่ลงที่บ้านนิชาดาแล้วนะครับผม รับไปเลยพี่มงคลนะครับ อ่า ก็จะแบ่งให้ อ่า พังเป๊ปซี่ด้วยนะครับผม หนึ่งเชือกนะครับ สามสิบมัดนะครับอ่า ได้รับหญ้าแล้วนะครับ จาก ผู้ใหญ่ใจดีหมามิเมนะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ อ่าลงเรื่อยๆนะครับผม หญ้าใบข้าวนะครับลงเรื่อยๆนะครับ อ่า ขอบคุณทีมงานนะครับผม อ่าได้รับหญ้าใบข้าวแล้วนะครับจากหมามิเมนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเจริญรุ่งเรืองครับผม เฮงดังปังรวยครับพลายงามครับผม